สวัสดีครับ ผมเจจากช่อง Jume DIY นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะเกี่ยวกับการปริ้นงานนะครับด้วยเครื่องพิมพ์ สาม มิติ โดยเฉพาะวัสดุ ABS นะครับ ABS ABS เนี่ยถือว่าเป็นพลาสติกนะครับที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการพิมพ์ออกพิมพ์งานออกมาได้ยากมากนะครับ เนื่องจากว่า คุณสมบัติของพลาสติกนะ ถึงแม้ว่าเราจะพิมพ์ออกมาได้ดีแล้วนะครับ แต่ปัญหาที่ที่จะต้องเจอนะครับ ที่จะต้องเจอนะไม่ว่า เราจะปริ้นเป็นหรือไม่เป็นแล้วนะ ก็คือเรื่องของการวาร์ปนะครับ การวาร์ปนะ การวาร์ปคืออะไรคือว่าในส่วนของฐานพิมพ์นะครับ ชิ้นพลาสติกนะครับที่มันติดกับฐานพิมพ์เนี่ยมันจะมีความโค้งงอทางด้านตรงมุมมันนะครับนะตรงเนี้ยถือว่าเป็นปัญหาที่จะต้องเจอและจะต้องแก้ไขนะปกตินะครับผมทำการปรับการพิมพ์นะครับ ABS ได้พอสมควรแล้วถือว่าพิมพ์ออกมาได้ดีเลย อย่างชิ้นนี้นะครับ แทบจะไม่มีการวาร์ปเลยนะครับนะถือว่าพิมพ์ออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ แต่เพื่อนๆลองสังเกตลักษณะของชิ้นงานตรงนี้นะ มันจะเป็นแบบ ค่อนข้างกว้างนะครับ ฐานมันนะค่อนข้างกว้างแล้วก็ เนื้อพลาสติกจะไม่ค่อยแน่น นะมันจะมีความแบบว่าเบาอยู่ มันจะไม่มีความตันนะครับ มันจะไม่ค่อยตันนะ โอเคเนี้ยพิมพ์ออกมาใช้ได้เลยนะ โปรไฟล์ตัวนี้ปุ๊บผมพิมพ์ออกมาใช้ได้เลย อ่าโปรไฟล์ที่ผมใช้พิมพ์นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปการพิมพ์พลาสติก ABS ก่อนหน้านั้นได้เลยนะครับนี่ พอผมมีการพิมพ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะ ค่อนข้างที่จะตันนะครับนี่ เนื้อมันค่อนข้างที่จะตันนะ แล้วก็รูปทรงเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงและที่สำคัญนะ ฐานมันค่อนข้างจะแคบกว่าไอ้แบบเดิมแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ฐานมันค่อนข้างใหญ่นะ พอมาพิมพ์แบบนี้นะครับ มันมีการวาร์ปอีกแล้วครับท่านนะตรงมุมนะ เนี่ยซึ่งผมจะต้องพยายามแก้ไขปัญหามันให้ได้ คือผมจะ พยายามปริ้นไอ ABS เนี่ยออกมาให้ได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพื่อที่จะมาเผยแพร่ให้กับ เพื่อนๆได้รับรับชมนะครับว่าจะปริ้นมันยังไงนะครับนะโอเค ทีนี้ผมก็ไปเจอฟีเจอร์ของโปรแกรม CURA อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า Draft Shield นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการสร้างกำแพงนะครับ สร้างกำแพงที่มันไม่หนามากนะออกมาคุมชิ้นงานของเราไว้นะอ่าโอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวมาดูงานที่พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ตรงนี้ผมขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับปริ้นครั้งแรกแล้วผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะ เป็นการ ดูพร้อมกันเลยนะครับ ว่าผลงานที่เราพิมพ์ด้วยคุณสมบัติ Draft Shield ของโปรแกรม CURA เนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องของการโค้งงอที่มุมได้หรือเปล่านะครับ ดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่านี่เมื่อเราใช้ฟังก์ชัน Draft Shield นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันจะมี เกราะนะฮะเกราะหุ้ม มันก็ไม่หนามากนะครับ บางนิดนึงนะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองมาแกะงานดูพร้อมกันเลย ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหม เพราะ ABS อ่ะผมพิมพ์ได้ค่อนข้างดีแล้ว เหลือแต่ ปัญหาตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับ คือไอ้กำแพง Draft shield ตรงเนี้ย มันจะช่วยบังลมนะครับ กระแสลมที่จะมีปัญหาทำให้ ไอ้ชิ้นงานของเราเนี่ยมันโค้งงอนะครับที่ฐานนะ เขาบอกว่าดีกับการปริ้นพลาสติก ABS มากๆ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาวิธีการใหม่นะครับ โอเค เท่าที่ดูนะครับ ผมว่ามันก็ยัง ยังไม่ผ่านนะครับนะ ยังมีความโค้งงอที่มุมอยู่เลย โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมต้องดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถึงจะไม่สำเร็จนะ ก็ให้เพื่อนๆ เอาไปทดลองใช้ได้นะครับนะตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองดูว่า จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิฐานพิมพ์หรือเปล่า เพราะว่า ตรงฐานพิมพ์นะผมพิมพ์ที่ หนึ่งร้อยองศานะครับ ก็ยังมีการโค้งงออยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไปเป็นหนึ่งร้อยสิบองศาดูนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของ คุณสมบัตินะ Draft Shield นะครับ ของโปรแกรม CURA นะครับ เพื่อเป็นการสร้างเกาะ นะครับ ยังไงก็อยากจะให้ลองดูก่อนนะครับ เผื่อ ของเพื่อนๆเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขงานพิมพ์ได้นะ แต่ของผมนี่คือยังไม่ผ่านนะครับ ยังต้องทำการปรับปรุงในเรื่องของ การพิมพ์ ABS กันต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็คือเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ